กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาสอนผู้ค้าเสนอราคาด้วยวิธี e-market กัน ผู้ค้าที่ขายสินค้าในระบบ e-market นะคะ จะต้องสิ่งแรกเลยนะคะ ที่จะต้องทำก็คือทำ e-catalog ค่ะ ผู้ค้าที่เสนอราคาด้วยวิธี e-market จะต้องมาลงแคตตาล็อกก่อน ซึ่งประกอบด้วยสินค้า 7 ชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่ แฟ้มเอกสาร ซองเอกสาร เทปกาว ตลับผงหมึก กระดาษถ่ายเอกสาร และยาอีก 2 ชนิดนะคะ ซึ่งได้แก่ยาด็อกซาโซซิน และยาแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ เมื่อท่านล็อกอินเข้ามาในระบบนะคะ สิ่งแรกที่ท่านจะเห็นคือเมนูหลัก ประกอบด้วยค้นหาประกาศ e-market e-bidding และการจัดการ e-catalog เรามาเริ่มต้นจัดการ e-catalog กันเลยนะคะ เมื่อผู้ค้าคลิกที่แถบเมนูจัดการ e-catalog นะคะ หน้าแรกที่พบก็คือหน้าคลังสินค้านะคะ ถ้ายังไม่มีการเพิ่มสินค้ามาก่อนจะขึ้นว่าไม่พบสินค้า จากนั้นเราจะมาเพิ่มสินค้ากันนะคะ ให้ผู้ค้าคลิกไปที่แถบเพิ่มสินค้า จากนั้นก็กรอกว่าประเภทสินค้าที่ตัวเองจะลงแคตตาล็อกคืออะไรนะคะ ถ้ารู้ประเภทสินค้าก็ใส่ชื่อประเภทสินค้า เช่นกระดาษ ถ้ารู้รหัสสินค้าก็ใส่เป็นเลขรหัสได้นะคะ เมื่อกรอกชื่อประเภทสินค้าแล้วจะมีแถบชื่อสินค้าปรากฏขึ้นนะคะ ให้เอาเมาส์คลิกไปที่ชื่อประเภทสินค้า จากนั้นนะคะ ระบบจะบังคับให้ผู้ค้าเนี่ยต้องกรอกยี่ห้อ กรอกรุ่น กรอกหน่วยนับ ชื่อสินค้า แล้วก็สเปคต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นสเปคที่หน่วยงานกรมบัญชีกลางเนี่ยเป็นคนกำหนด เป็นดอกจันสีแดงคือบังคับว่าผู้ค้าต้องกรอกนะคะ และในสุดท้ายก็คือในส่วนของราคาและภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จากนั้นเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยให้ยอมรับและกดปุ่มบันทึก แต่กรมบัญชีกลางอำนวยความสะดวกให้ท่านนะคะ โดยการไปคุยกับผู้ผลิต เพื่อให้ผู้ผลิตเนี่ยมากรอกแคตตาล็อกของสินค้าเอาไว้ก่อน จะได้สะดวกสำหรับผู้ค้าในการดึงแคตตาล็อกของผู้ผลิตมาที่แคตตาล็อกของร้านค้าเลยนะคะ วิธีการเลือกแคตตาล็อกจากผู้ผลิตก็คือให้คลิกไปที่เลือกสินค้าจากแหล่งอื่น จากนั้นคลิกที่แถบเมนูสินค้าจากผู้ผลิต ตอนนี้สมมุติว่ามีผู้ผลิตอยู่ 2 รายนะคะ ที่มาลงแคตตาล็อกสินค้าประเภทกระดาษเอาไว้นะคะ ถ้าท่านตรวจสอบที่ชื่อสินค้าจะพบสเปคนะคะ ที่ผู้ผลิตเนี่ยเขาลงเอาไว้ ถ้าท่านตรวจสอบแล้วท่านมีการขายสินค้าประเภทนั้นจริงๆนะคะ ให้คลิกปุ่มเลือกเข้าร้านค่ะ จะเห็นว่า รูปภาพที่ผู้ผลิตลงเอาไว้นะคะพร้อมทั้งสเปคต่างๆเนี่ยถูกดึงมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องกรอกเองเลยและข้อมูลดังกล่าวก็ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยนะคะเว้นแต่ข้อมูลในส่วนของ ราคาและภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งเป็นข้อมูล price list ท่านสามารถแก้ได้นะคะแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ราคานี้เสนอเมื่อถึงเวลาเสนอราคาจริงนะคะราคานี้จะไม่มีใครเห็นนะคะท่านเห็นของท่านเอง เมื่อกรอกราคาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คลิกที่ปุ่มยอมรับนะคะจากนั้นก็กดบันทึก แคตตาล็อกสินค้าที่มาจากผู้ผลิตนะคะก็จะถูกดึงมาที่แคตตาล็อกของร้านค้าโดยอัตโนมัติ ยังมีอีก เคสหนึ่งนะคะกรณีที่ ผู้ค้าต้องการจะเลือกสินค้าจากผู้ผลิตทีละหลายๆรายการนะคะ ให้ผู้ค้าคลิกที่แถบเมนูเลือกสินค้าจากผู้ผลิตครั้งละหลายรายการ จากนั้นระบบจะปรากฏสินค้าที่มีผู้ผลิตลงเอาไว้ทั้งหมดนะคะสินค้าจากผู้ผลิตที่เราเคยเลือกเข้าร้านแล้วสถานะจะขึ้นว่ามีอยู่ในร้านแล้วนะคะ ถ้าเรามีสินค้าอื่นๆที่ผู้ผลิตลงไว้ที่เราขายในร้านเราเราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่บริเวณ กรอบสี่เหลี่ยมนะคะที่อยู่หน้าสินค้านั้นนะคะ คลิกเสร็จเรียบร้อยเลือกเสร็จเรียบร้อยกดปุ่มด้านล่างเลือกเข้าร้านค่ะ จากนั้นกดตกลง เท่านี้นะคะสินค้าจากผู้ผลิตรายการอื่นๆก็จะถูกดึงเข้ามาในแคตตาล็อกของร้านค้าท่านอย่างง่ายดายเลยนะคะท่านสามารถเช็คหน้าร้านได้นะคะว่าสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าเนี่ยเวลามันอยู่หน้าร้านแล้วหน้าตามันเป็นยังไงคลิกที่เมนูขวามือที่หน้าร้านนะคะ ก็จะปรากฏหน้าร้านมีรูปภาพแล้วก็มีรายละเอียดสรุปย่อยๆของสินค้านั้นๆโชว์ที่หน้าร้านของท่านนะคะ จากนั้นกลับสู่หน้าหลักค่ะ ตอนนี้ผู้ค้าก็ได้เพิ่มสินค้าเข้าไปในระบบ e-catalog เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อส่วนราชการมีการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธี e-market ผู้ค้าก็ล็อกอินเข้ามาในระบบนะคะแล้วก็คลิกเลือกเมนู e-market ระบบจะปรากฏ เงื่อนไขคุณสมบัติของผู้ค้านะคะ ที่ผู้ค้าจะต้องยอมรับทั้งนี้อย่าลืมอ่านด้วยนะคะเมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วติ๊กปุ่มยอมรับทางด้านล่างนะคะและกดตกลง ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นโครงการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธี e-market ทั้งหมดเลยนะคะคอลัมน์แรกคอลัมน์ที่1นะคะคลิกไปเนี่ยสิ่งที่ท่านจะเจอก็คือ ใบคำขอเสนอราคา e-market นะคะหรือเอกสารซื้อด้วยวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์ e-market นั่นเองนะคะ ท่านสามารถตรวจสอบเอกสารแนบท้ายนะคะสามารถคลิกดูได้นะคะว่ามีรายละเอียดคุณลักษณะอย่างไร คลิกดูแบบใบเสนอราคาแบบสัญญาซื้อขายแบบหนังสือค้ำประกันได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยกลับสู่หน้าหลัก คอลัมน์ที่2นะคะคือหน่วยงาน คอลัมน์ที่3คืองบประมาณโครงการถัดมาคือวันที่ประกาศและวันที่เสนอราคาสำหรับวิธี e-market ให้เสนอราคาเพียงวันเดียวนะคะเวลา 8:30 น ถึง 16.30 น.นะคะ คอลัมน์ถัดไปเป็นเลขที่ใบคำขอเมื่อท่านคลิกไปที่ตัวเลขเลขที่ใบคำขอสิ่งที่ปรากฏที่หน้าจอคือสเปคของสินค้าที่ส่วนราชการจะซื้อนะคะ กรณีที่ร้านค้ามีการเพิ่มแคตตาล็อกสินค้าที่มีสเปคตรงกับที่ส่วนราชการต้องการเนี่ย ในขั้นตอนการทำงานจะปรากฏคำว่าเสนอราคาได้นะคะแต่ถ้าสเปคที่ร้านค้าของท่านลงไปแล้วเนี่ยไม่ตรงกับสเปคที่ส่วนราชการเขาต้องการซื้อ ขั้นตอนการทำงานจะขึ้นว่าไม่สามารถเสนอราคาได้แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะคะท่านก็ยังสามารถเสนอราคาได้อยู่โดยให้ท่านคลิกไปที่ คำว่าไม่สามารถเสนอราคาได้นั่นเองนะคะจากนั้นกดปุ่มเพิ่มสินค้าใน e-catalog ระบบจะดึงข้อมูลสเปคสินค้าที่ส่วนราชการต้องการซื้อนะคะมาที่หน้าจอแคตตาล็อกของท่านโดยอัตโนมัติ ตามนี้เลยนะคะ สิ่งที่ท่านต้องดำเนินการเพิ่มก็คือเพิ่มรูป ยี่ห้อรุ่นและหน่วยขายลงไปนะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือภาษีมูลค่าเพิ่มและราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อย คลิกยอมรับในเงื่อนไขจากนั้นบันทึกค่ะ เท่านี้นะคะ ในแคตตาล็อกของท่านเนี่ยก็จะมีสเปคตรงตามที่ส่วนราชการต้องการและโดยสังเกตได้จากเครื่องหมายถูกด้านขวามือนะคะ เมื่อผู้ค้าลงแคตตาล็อกในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะจากเมื่อกี้นี้ที่ขึ้นว่าไม่สามารถเสนอราคาได้ระบบจะเปลี่ยนขั้นตอนการทำงานเป็นเสนอราคาได้นะคะ คราวนี้เราจะมาเสนอราคาด้วยวิธี e-market กันนะคะให้ผู้ค้าเนี่ยคลิกไปที่ เสนอราคานะคะ ขั้นตอนแรกเมื่อเข้ามาที่ระบบเสนอราคา e-market เนี่ยนะคะให้อ่าน รายละเอียดเงื่อนไขทั้ง4ข้อจากนั้น คลิกยอมรับนะคะ แล้วก็กดตกลง ระบบจะให้ท่านกรอก one time password นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนของผู้ที่จะเสนอราคานะคะ ว่าเป็นบุคคลที่มาจากบริษัทนั้นๆ อยู่นะที่กำลังจะมาเสนอราคา เมื่อได้รับ one time password โดยผ่านทาง SMS ทางมือถือแล้วเนี่ยนำมากรอกนะคะ กรอกเสร็จเรียบร้อยกดยืนยัน ในบางกรณีสินค้าที่เราลงสเปคไปในแคตตาล็อกเนี่ย มันมีหลายยี่ห้อที่ตรงกับสเปคที่ส่วนราชการต้องการนะคะ ให้ผู้ค้าเลือกยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเสนอราคากลับมายังส่วนราชการนะคะ ในที่นี้สมมุติว่าเราเลือกยี่ห้อ KTV นะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเสนอราคาด้านขวามือ จะมี pop-up นะคะ ให้ใส่ราคาที่เสนอ ทั้งนี้อย่าลืมอ่านด้วยนะคะว่าจำนวนสินค้าที่ส่วนราชการต้องการให้เสนอเนี่ย เป็นจำนวนปริมาณเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้คือ 1,000 กล่องนะคะ จากนั้นกดบันทึก ระบบจะมีแจ้งเตือนกรณีที่ผู้ค้าเสนอราคาต่ำเกินไปเกิน 20% ของวงเงินงบประมาณนะคะ ระบบจะถามให้แน่ใจว่าท่านยืนยันที่จะเสนอในราคาต่ำขนาดนี้หรือไม่นะคะ ถ้า ยืนยันกดตกลง สิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือ ส่วนหัว เป็นส่วนหัวของใบเสนอราคานะคะ ทั้งนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องกรอกก็คือ เรียนหัวหน้าส่วนราชการ ในใบเสนอราคานะคะ ในส่วนหัวจะต้องมีเรียนหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งนี้ระบบเนี่ยตามปกติแล้วเราจะอำนวยความสะดวกโดยการออโต้คนล่าสุดขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าท่านเสนอที่หน่วยงานใหม่เนี่ยจำเป็นที่ท่านต้องตรวจสอบทุกครั้งว่าหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวกับท่านที่กำลังเสนออยู่หรือเปล่านะคะ ในที่นี้สมมุติว่าเป็นอธิบดีนะคะ ผู้ลงนามในใบเสนอราคานะคะ ในที่นี้ให้ใส่เป็นผู้มีอำนาจลงนามนะคะ กรอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือราคาที่เสนอ จากนั้นกดปุ่มบันทึก ระบบจะขึ้นเตือนนะคะว่าคุณได้เสนอราคาเนี่ย ที่มีส่วนต่าง ต่ำเกินไป 20% นะคะ ถ้ากดตกลงคือการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเสนอราคาต่ำ ในราคาเท่านี้นะคะ ถ้า จะเปลี่ยนราคาก็ให้กดปุ่มยกเลิก จากนั้นก็เปลี่ยนราคานะคะ กดปุ่มบันทึกค่ะ ระบบจะให้ยืนยันตกลงเก็บข้อมูลนะคะ กดปุ่มตกลง จากนั้นไปขั้นตอนที่2จะเป็นร่างใบเสนอราคานะคะ สังเกตว่าจะมีรายละเอียดของรายการที่เราเสนอราคาจำนวนและยอดรวมของจำนวนเงินที่เราเสนอราคาไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังเป็นร่างอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่มีวันที่ยังไม่มีเลขที่ใบเสนอราคา และยังไม่มีรหัสอ้างอิง OTP นะคะ ถ้าเรายืนยันที่จะเสนอราคานี้ก็กดปุ่มยืนยันค่ะ confirm ตกลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นในใบเสนอราคาก็จะมีวันที่มีเลขที่ใบเสนอราคา และรหัสอ้างอิง OTP เรียบร้อยนะคะ เท่านี้เนี่ยก็ยืนยันได้ว่าท่านเสนอราคาเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านต้องการจะพิมพ์กดปุ่มพิมพ์ได้นะคะ สำหรับผู้ค้านะคะที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างมาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนนี้เนี่ยท่านก็รอเวลาว่าท่านจะเป็นผู้ชนะหรือเปล่านะคะ โดยดูได้จากหน้าจอหน้ารวมโครงการ e-market นั่นเองนะคะ เมื่อท่านยืนยันการเสนอราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ หากท่านเป็นผู้ชนะก็จะเข้าสู่กระบวนการลงนามในสัญญาและบริหารสัญญากันต่อไปนะคะ เท่านี้ก็จบกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธี e-market ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ กรมบัญชีกลางหวังว่าผู้ค้าภาครัฐทุกท่านนะคะ จะสามารถปฏิบัติงานในระบบ e-market นะคะ ได้อย่างถูกต้องนะคะ และมีความสุขกับการทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ